ใครเป็นอย่างนี้ครับ เช้าก็แกงส้ม กลางวันก็แกงส้ม เย็นก็แกงส้ม มาใต้ทีไร เมนูนี้แหละครับ ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ แกงส้มผักบุ้งหมูสามชั้น พริกแกงส้มใต้1ซองเล็กนะครับ ของเชฟจอมหอมครัวเองครับ กะปิอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ เอาน้ำเปล่ามาละลายอีก2ช้อนโต๊ะนะครับ เอาช้อนบี้ๆละลายเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ เวลาลงไปทำแล้วก็จะได้ไม่เกาะตัวกันเป็นก้อน กะปิก็จะเพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำแกงส้มของเรานะครับ พักไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็มาต้มน้ำอีก 700 ml ครับ รอจนน้ำเดือดนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงส้มกับกะปิที่เราละลายไว้ ลงไปได้เลยครับ รอให้พริกแกงละลายเข้ากันกับน้ำให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติกันได้เลย น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาอีก1ช้อนโต๊ะครับ น้ำมะขามเปียกอีก2ช้อนโต๊ะครับ
เฮ้ย
ตามด้วยหมูสามชั้นอีก500กรัมครับ หรือครึ่งกิโลครับ ลงไปให้หมดเลยครับ รอจนกว่าหมูสามชั้นของเราจะสุกทั้งหมดนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ แล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปอีก300กรัมครับ ก็ประมาณ1กรัมนี่เองครับ กดๆลงไปให้ผักบุ้งสุกโดนความร้อนให้หมดเลยนะครับ พริกแกงส้มใต้จะมีเอกลักษณ์ก็คือใส่ขมิ้นลงไปด้วยนะครับ สีสันจะออกมาสีเหลืองน่ากินมากๆครับ ผักบุ้งสุกดีแล้วนะครับ เชฟก็จะดับแก๊สเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวลงไปอีก3ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มความเปรี้ยวให้สว่างขึ้นมาเลยแหละ ได้ไข่เจียวทอด หรือปลาสลิดทอด ปลาเค็มทอด กับข้าวสวยร้อนๆเข้าไปนี่นะครับ เมนูนี้จัดว่าเป็นเมนูที่เปลืองข้าวมากๆครับ ลองทำกินกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอน